Looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a system to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know. Oh, oh, oh.
ครับผมพัชราพุ่มพวงฮะตอมครับผมอายุ ยี่สิบแปด ปี รู้จักคิ้วได้ยังไงหรอ คือเมื่อก่อนเราก็เห็นมานานแล้วแหละ มันก็หลายปีตั้งแต่เรายัง baby อ่ะ คือตอนแต่ตอนนั้นราคามันไม่น่าเอื้อมถึงสำหรับผมจะมีรถอะนะ เจอหมูหมูใช้คนแรก ต่อมาก็มีเพื่อนอีกคนชู้ก็ใช้ขึ้นมาคนที่สอง แล้วแบบไอ้เชี่ยกูต้องมีแล้วปะวะ ใช่ไหมคือกลุ่มอะเราจะแบบเพื่อนมีเราไม่มีมันก็ไม่ได้ มันไม่เท่นะวัยรุ่นมันต้องเท่ครับผม ได้คันนี้ได้ยังไงหรอ ก็คือเริ่มด้วยความอยากได้ใช่ไหมเราก็ไปละเข้ามาในกลุ่มทุกกลุ่มทุกกลุ่มคิ้วเข้าไปหมดแล้วเข้าไปแฝงตัวในนั้น ก็ไปเจอคือใจเป็นคนชอบรถสีส้มอยู่แล้ว อย่างผมก็มีมอไซค์ก็เป็นสีส้มนู่นนี่นั่น เจอคันนี้ก็เลยถูกใจโอเคก็เลยให้เพื่อนไปช่วยดูตอนแรกก็โอเคก็เลยได้มาครับ
แล้วได้มาแล้วอ่ะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง
โอ้วันที่ได้มานะมันก็ปกติทุกอย่าง ลอง test ไม่เจออะไรเลย บ้าบอไม่น่าเชื่อ จนเข้ามาที่นี่แหละ ชี้นู่นชี้นี่ชี้นู่นชี้นี่ หลอกกูปะเนี่ยกูต้องเปลี่ยนหมดจริงปะเนี่ย เช็คแล้วก็เจอครับหลายจุดอยู่ แต่ก็ได้นี่ได้พี่เอ็กซ์พี่อ้ายมือหนึ่งของเราช่วยช่วยบอกให้มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย เปลี่ยนนู่นนะ เปลี่ยนนี่นะบ้าบอ ข้อดีและข้อเสียของการซื้อรถบ้านเนาะถ้าซื้อรถบ้านมันก็เราก็ดูเงินของเราได้อะว่าเรามีงบประมาณเท่าไหน เราก็เลยเราก็ตัดสินใจเลือกเอา แล้วก็ไปไปเช็คลองเช็คดูว่ามันมีปัญหาไหม ส่วนข้อเสียเนี่ยรถบ้านบางทีเราไป test หรือเราไปลองเนี่ยมันบางทีมันก็ไม่เจอปัญหา บางทีบางบางปัญหามันไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าได้อะไรเงี้ยมันต้องมาลองใช้ก่อนทำอะไรกับคันนี้มาบ้าง เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเกียร์ ติดพัดลมหม้อน้ำ แล้วก็พี่เอ็กซ์ก็จัดชุดแต่งไรเดอร์ให้ ร้านนี้ดีอย่าง คุณมาตัวเปล่าๆเปลือยๆเลย เดี๋ยวที่เนี่ยเขาใส่ให้คุณหมดแหละ เจ้าของร้านนี้เขาชอบแต่งรถ แต่ชอบลงกับรถชาวบ้าน คือเขาไม่ค่อยลงกับรถตัวเองเท่าไหร่รู้จักที่ได้ไง
ครับ
รู้จักจากเพื่อน เพื่อน เอ้ย อ๋อ ก่อน ก่อนที่จะได้คิวอ่ะ ผมเคยไปทริป ทริปทริปหนึ่งกับที่นี่แหละ เออ ตอนนั้นยังไม่ได้รถ ก็เลยไป ก็เลยชอบ ก็รู้จัก น่าจะรู้จักจากตอนนั้นนะครับ
รถที่เนี่ยเก็บอะไรให้บ้างเท่าที่เห็น
โอ้ เก็บเหรอ น่าจะ น่าจะคือเนี้ยบเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินในระดับเหมือนคุณเพิ่มเงิน จากที่ถ้าคุณจะไปซื้อข้างนอก คุณเพิ่มเงินอีกนิดหนึ่ง ผมว่ามาซื้อรถที่นี่โอเคเลยครับ เพราะว่าเก็บทั้งสีอะไรอะไรพังเปลี่ยนให้ใหม่หมด ดีดีครับดี
ในฐานะที่ต้องเป็นคนนอกเนี่ยมองเข้ามาที่ร้านเนี้ยกับการเก็บงานที่เนี่ยคุณคิดว่าคุ้มค่าไหมกับเงินที่ลูกค้าที่จ่ายซื้อรถที่เนี่ย
ครับ คุ้มค่า มาซื้อที่นี่กับผมไปซื้อข้างนอก แล้วต้องมาเปลี่ยนนู่นนี่นู่นนี่ผมว่าน่าจะพอๆกันเลยสุดเผลอๆมาซื้อที่นี่ผมว่าคุ้มค่ากว่าครับเพราะว่าอย่างถ้าเราไปซื้อข้างนอกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไรบ้าง บางทีค่าซ่อมหรือค่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อาจจะพอๆกับซื้อที่นี่เลยก็ได้ครับ คันนี้ผมได้มาสาม สามแสนหกครับสามแสน
แล้วทำไปทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ยทำไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะผมต้องไล่ดูบิลพี่เอ็กเลยอ่ะจำราคาไม่ได้จริงแต่เครื่องก็ เครื่องเกียร์ก็ หลักหมื่น ชุดแต่งก็ รอบคันบวกทำสีด้วย แปดพันห้า ถ้าย้อนกลับไปได้ตอนนั้นนะครับจากที่ผมได้มาราคาเท่านี้กับซื้อรถที่นี่ราคาเท่านี้ผมว่าผมซื้อที่นี่ดีกว่าเพราะว่า สบายใจแล้วออกมาครบไม่มีปัญหา เพราะว่าที่นี่เก็บให้หมดแล้วเก็บสีเก็บอะไรพังซ่อมให้เปลี่ยนใหม่หมดเช็คให้ทุกอย่างสบายใจออกไปขับชิวเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาซื้อที่นี่ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเราเราเข้ามาเราจ่ายเงินเสร็จ เราออกไปใช้ได้เลยไม่มีปัญหาไม่ต้องมาพะวงมาคอยเช็คว่าอะไรอะไรเสียไหม ขับไปจะมีความร้อนขึ้นไหมเกียร์มีปัญหาหรือเปล่าเครื่อง ต้องเปลี่ยนใหม่ไหมอะไรเงี้ยคือที่นี่มันจบละเราเอาไปใช้ได้เลยสบาย การบริการที่นี่ดีมากเพราะว่าครั้งแรกที่ผมเข้ามาบอกตรงว่าจริงๆผมก็เขาเรียกอะไรอะไม่ค่อยกล้าเข้ามานะเพราะว่าเราก็ไปซื้อที่อื่นมาเราก็เกรงใจในฐานะที่เราก็รู้จัก พี่เอมาก่อน แต่ ก็ไม่เป็นไรผมว่าหน้าด้านผมใช้คำว่าหน้าด้านยิ้มสู้เข้าไป เข้ามากราบงามๆว่าซ่อมไม่ทีครับพี่เสียอีกแล้วเสียอีกแล้วท้ายแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการ จะมีรถน่ารักไว้ใช้ก็อยากให้เข้ามาใช้บริการที่นี่ครับที่ Toy Car Studio มีทั้ง แซด สิบเอ็ด แซด สิบสอง รออยู่เพียบเลยเก็บงานให้เรียบร้อย ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาอะไร ขับไปได้ชิวๆเลยที่นี่บริการดีครับการันตีจากผมเองเก็บเองใช้เองครับผม